ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးထူပ်းမႃးၺႃး တၢင်းၶၢဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႅင်ႈ လၢႆးၵၢၼ်တႆးသယၢမ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ ၼိုင်ႈ ႁႃႈ လိူၼ် ပီ สองพันยี่สิบเอ็ด ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိူၼ်ထီႉႁႃႈ ပီ สองพันยี่สิบเอ็ด ၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၵေႃႈ ဢဝ်ၶၢဝ်ႇမႃးၽၢၵ်ႇထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇပေႃးယၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပွတ်းပွတ်း <coughs> မီးၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးထႅင်ႈယဝ်ႉဝႃႈ ဝၢႆးသေသိုၵ်းမၢၼ်ႈ อ่า ยึดอำนาจ จึงเมืองယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ข่าววนว่าข่าวเดินว่าอยู่ว่ามันมีลอง ตุ้มเตอป้าปลายหมักมี ลองกินตาหากินเลี้ยงต้องอ่าพอมีวันกุนเมืองกูเจ้าคือในเมืองหุ่มตุ่มเมืองไต้นี่ครับเนาะ <coughs> มือในออกมาข้อที่สั่งของสีชึกอ่ามานเลย
ถือว่าน้าค่อม
ออกข้อที่สั่งมาแทง
สมบูรณ์แล้ว คาดว่าหลังจากนี้เหล่าศิลปินนักแสดงหรือสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
ว่า ลองกุนกล้าขาย
จะมีการจัดงานรำลึกกิจกรรมดีๆ
จอมเหรียญดินนี่ครับเนาะอ่าไทย
ของน้าค่อมอย่างแน่นอน
เมืองหุ่มตุ่ม
สุดท้ายเมื่อถามว่าสิ่งใดที่ประทับใจที่สุด
เมืองไต้นี่ครับเนาะ เหรียญดินใต้ไทยนี่ครับ
ที่ร่วมงานกับน้าค่อมน้า
มานออกข้อปืนเผาในวันที่หนึ่งเดือนที่ห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ตอบว่าไม่ ซึ่งเป็นคนไม่ถือตัว
เตรียมไล่เอากุน
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเอง
อ่าโคของก้าขายกินย่ำ
ต้องเลือกอย่าง
ในเมืองไทย
นี้นักค่อม
เข้าในเมืองหุ่มตุ่ม
เรียบง่าย
นั่นก็เมืองไต้
ทำงานนี่ถ้าเราฟังจาก
หาเมียวนี่ครับเนาะ
เป็นแบบอย่างที่ดีมากของน้าค่อม
มันปืนเผาเมื่อวานนี่ครับลองปืนเผาได้ปืนเผามาเมื่อวาน
กันหมดเลยนะนักค่อมมาถึงก่อน
ก้อยกะ
ไม่เคย
ว่าปืนเผาไว้เมื่อวานก้อยเขาเขาบอกว่าวันที่หนึ่ง
เป็น
อ่า
หนึ่ง
เดือนที่ห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดใน
ตลอด เขาจะมี
ในวันเหมือนในในเดือนในแหละว่าเขาได้
เขาจะมี
สืบออกข้อปืนเผา
สูญเสีย
ที่ห้ามเนี่ยว่า
ไว้ว่า
อ่าลงของกินของย่ำลองกล้าขายตาหาเมียวเนี่ยมันก็นำก็หาเมียวหาเมียวก็ไม่ให้ได้ลอง
ผู้นำ ซึ่งมอง
มีลองตุ้มเตยอีกอยู่นี่ครับเนาะก้อยกาพวกขนาดกับวันตามเมื่อนามามันเต็มการลองหาเมียวก็ได้นะครับ
สะท้านมากๆเลย
ว่าไหน อ่าจอมเด่นดินเสียมกาเยาก็ในจีนเมืองขางก็มันก็มีข่าวออกมาอย่างหลายวันใน ว่าอันนี้ก็ลองอ่าน้ำมันทอน้ำมันกานะครับเนาะ
ก็เลยอยากจะให้กำลังใจกับครอบครัว
อ่าสเกจังไหนนะครับเนาะ
ของน้าค่อม
ในก็มีลองปีกอึด อำปันเข้าในจีเมืองขาง
ถือหมอนถือกระเป๋า
จอมผักเวียงผักก้าน
ถืออะไร
เฮ็ดให้น้ำมันทองมันกาก็แป้งขึ้น
ไปเห็น
กาขึ้นนะครับเนาะอ่ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันยึดอาณาอำนาจมันมีพรดีดีละมันมีพรดีเฮา เฮาขาใกล้ว่าน่ะเออกำพองก็เลยว่า ออกมานี่กลางใจช้างสุ่มกูตายฮะสุ่ม สุบออกมาหนีหังมันก็ใจเมืองใต้เฮานี่นี่ก็มันไล่มัง มันใจว่าเฮาคันนี่กลางใจเฮาที่ขาดที่ไรเมืองใต้เฮา อ่าเฮาขาออกมาปืนออกมาคัดขวางลองอำใครหือชึกมาใน ยิบกำ วานเมืองใคร ซึกมาในมายึดเอาอาณาอำนาจก่อย้อนปืนหังละย้อนปืนจังไหนแหละตามมา ย้อนปืนของกินของค้าขายมันตัวซึกมันยิบกำซึกมันอ่ำหมอ อ่า อ่ำหมอเฮ็ดลองการวันงานเมืองบุญตาที่เฮ็ดให้วันเมืองขึ้นเยอะมันเป็นไรมันใจอำนาจใจอาณาอำนาจสิอ่าขี้เน็กเต็กปิตีปีนเป้กินก้นเมืองก็มันแต่ว่าลองค้าขายไปบางมีก็ยบย่อมกูเมียวเมียวแต่ว่า เฮ็ดให้ก้นเมืองเป็นเพราะใจลองจังได๋เอ่อมีแต่ก้นอันนั้นปองใจมันก็ว่า ออกมานี่กลางใจจึงคือเฮ็ดชังอันว่านั่นนี่ครับเนาะ มันเนาะเหมือนจังเมื่อเมื่อวานนี่ก็ปืนเผาในวันเมื่อไหร่นี่ครับเนาะ
กลุ่มศิลปินตลก
ของสีซึ่งมันอ่า ปืนเผาไว้ว่าตีปีกโคของอ่า
รู้นะ
ไทยห้าอย่างห้าเปลืองอัน อันไหนแหละอัน กวนเมืองในเมืองห่มตุ่มเอาเมืองไทยออกมากล้าขายในเมืองห่มตุ่มนะครับเนาะเรียกว่ามีอยู่สี่ห้าเมียวนะครับหนึ่งก็เป็นน้ำหวานน้ำเจี๊ยมน้ำนมแล้วก็
เวลาแกได้ยิน
กอผีเมืองไทยแล้วเรียกก็ปียาเมืองไทยนี่ครับเนาะ
บางคนยังคิดว่าเฮ้ยแกร้องได้หรือเปล่า
อ่าเขาบอกว่าเฮหามสีอ่าสีเมียวหาเมียวอันไหนมันเป็นจังหือล่ะนะ ย้อนเปือว่าคนในเมืองห่มตุ่มมันจื้อปัด หลายๆตีนี่ครับเนาะ อำชื่อกินของเขาเยาจ้ามัน อ่าเลนดิน เมืองห่มตุ่มตั้งเมืองไทยจับกันเนี่ย กำบันนำในเขาอำชื่อกินของมันนะครับเนาะมันเป็นจังได๋ครับอำว่าได้เป็นกอพีปียา จังได๋ครับอำว่าได้เป็นซิลิก อ่าอันเครื่องค่ายเนาะ จังได๋ครับ ของหวานของเจี๊ยมจังได๋เครื่องใจเครื่องตื้ออำว่าเป็นของ พงนะครับเนาะพ่น แล้วก็เครื่องไฟเครื่องอย่างอัน อีตี้ย่อยนะครับเนาะอันอยู่จอมเดินดินในปืนเอาของไทยหลายๆเนี่ยเบื่อมันแคมมันมี อ่าจึงหือละมันแคมมันขำนะครับเนาะ เออมันอ่ำมือหนังในของเมืองห่มตุเมืองมันมันอ่ำบ่ขำ หางลีหลายมันบ่ขำเพราะว่านะมันเป็นจังได๋ครับ ย้อนในแลซึกมันตรงว่าปีกนี่ครับเนาะแต่ว่าเอาข้อปืนเผาปีกไว้ เออพอเขาอ่ำปีก ก็ กูในมือห่มตุ่มจื้อใจของเขานะครับเนาะของเขามันเลยขายนะครับ มันเป็นจังได๋ครับ เมื่อเหลียวได้ปีกอ่าลองอันใหญ่อันอำใจลองใหญ่ไงเขานางจื้อปียาก็พีน้ำหวานน้ำเจี๊ยมน้ำนมมันจังได๋ก็มันก็บ่ลองใหญ่ก็กะแทงอีกหนึ่งมามันดีอำการไอ้ก้อยนะครับเนาะ เอ่อมันได้ตามมาแทงอันลองใหญ่ๆนะครับเนาะในเมืองห่มตุ่มก็มื้อเหลียวมื้อนังหันเนาะคั่นน่ะ บ่ได้เป็นน้ำมันโทน้ำมันกาว่าลงเป็นอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตกูลองลอง ปิกอึดกำในอ่าปืนเผาว่าเออปืดปืดอินเทอร์เน็ตปันตาเจ้าอ่าลอยเงินอ่าโอนเงินอาบเงิน อ่าในเยเงินจะไหนเนี่ยเนาะหลายๆตีหลายๆจีเวียงก็เปิดใจอยู่นะครับ ก้อยกาบ่ว่ามันมีลองชุกโยงหรือ มีปัญหาลองการในการใช้เขาได้ขึ้นปีกมาหลายนะครับเนาะก้อยการลองเลี้ยงพงได้ก็บ่ใครปีกหนังเก่าปีกอินเทอร์ อ่าอินเทอร์เน็ตนะครับเนาะเอ่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก้อยกาเหมือนในวันเมื่อไหร่นี่ครับ อ่า วันที่หนึ่งวันเมื่อไหร่นี่ครับเนาะห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดใน ในเวียงตนตีกวนเมืองก็สิบในกลางใจหลายจอกหลายจริงหลาย ปอกหลายยอมนะครับเนาะเขาก็ย้ำลือน้ำถอยก็กวน กวนเมืองเวียงตนตีก็ลียุกยุกยองน้ำใจเตะๆนะครับเนาะ ลียองย่อน้ำใจอ่าปันตั้ง ปันแห้งใจอยู่นี่ครับลองลองแก้แค้นฮัดหานนะครับลองออกมาลองกันมีกลางใจจังได๋ เขาในอย่างหาแห้งๆอ่ำอ่ำชูอ่ำถอยอ่ำ ต้นกูนี่ครับเนาะว่าที่ทบญาติจึงคือก็เขาก็ออกมาอ่ำ อ่ำขึ้นอ่ำลือนี่ครับเนาะเหมือนในวันเหมือนในก็หลายจอกหลายจริงในวิ่งต้นตีก็ออกมานี่กลางใจหนังน้ำเตะนะครับเนาะมีปันแห้งอยู่นะครับ อ่ะไว้กลางหัวขาวขาวก็ปัดปัดข้างในเงี้ยกับมาในนะครับเนาะก็ข้าวก็ได้สิพาข่าวมาฝากพี่น้องเขาแท่งอย่าไป ลืม ปันแห้งใจกดไลค์กดแชร์และติ๊กติดตามสับตะไคร้ทั้งช่องข่าวข่าวเขา Facebook และ YouTube นี่ครับเนาะปุ่นตาตีมีแห้งเจอสีเอาข่าวมาปืนเพลนี้พี่น้องเขาแท่งนะครับในวันนี้ก็ข้างในกันครับเนาะมาชมครับ